หายใจเข้าและออกของขันธ์ห้า แรกๆฝึก ก็ไม่มีความชำนาญนะครับ อินทรีย์ภาวนาก็ยังไม่ได้แก่กล้านะครับ ก็ต้องอาศัยความเพียรชอบ ข้อที่ 6 ของ วิธีปฏิบัติ ให้ออกจากสังสารวัฏ ก็คือข้อที่ 6 ความเพียรชอบนั่นเองนะครับ ปฏิบัติไปเรื่อยๆ <coughs> สม่ำเสมอนะครับ จนในที่สุด <coughs> ลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ รู้อยู่ที่ไหนครับ นั่นก็คือผัสสะ จุดผัสสะ อยู่ที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้าง เพราะลมหายใจ ก็คืออากาศ นะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของออกซิเจนประมาณ 27% นะครับ ก็เช่นเดียวกันในอวกาศนะครับ อวกาศ ไม่มีออกซิเจนนะครับ มีแต่ในชั้นบรรยากาศ ของภพโลก ชาติมนุษย์นะครับ เท่านั้น เมื่อ มีพระสูตรหนึ่ง ก็คือผัสสะ ผัสสะ ก็คือการเรียนรู้การรับรู้ พระสูตรที่เป็นที่ยอมรับที่พุทธองค์ได้บัญญัติเอาไว้ นั่นก็คือ มโน เปรียบเหมือนแสงสาดส่องมาทางทิศตะวันออก ครับ มโน นะครับ ก็เปรียบเหมือนวิญญาณ นะครับ เปรียบเหมือนแสงนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพลังงานสว่าง มาทางทิศตะวันออกสาดส่องแล้วไปกระทบ ที่ฝาเรือน หรือฉากนะครับ ฝาเรือนหรือฉากนั่นก็คือสถานที่ ตั้งที่เกิด ของวิญญาณหรือของ พลังงาน สว่างนะครับ แสงที่ปรากฏ พุทธองค์เรียกว่าวิญญาณ นะครับ ฉากหรือฝาเรือนก็คือสถานที่เกิด พุทธองค์เรียกว่าภพ ในที่นี้ก็คือภพโลก นะครับ พื้นหน้าเลว แสงปรากฏต่อ หรือผูกอารมณ์ต่อเป็นดวงนะครับเรียกว่าดวงจิตหรือชาติ ในที่นี้ก็คือชาติมนุษย์ ภพโลกชาติมนุษย์ นะครับ แล้วถ้าฉากหรือฝาเรือนไม่มีนะครับ ก็แสงก็จะปรากฏที่ดินนะครับ ก็คือแสงปรากฏนั่นก็คือผัสสะหรือสื่อนะครับ พลังงานสว่างนะครับ สื่อกับสถานที่นะครับ ถ้าดินไม่มีแสงก็ปรากฏที่น้ำนะครับ ก็เราก็เอาไฟฉายส่องลงไปที่ดินนะครับ เราก็จะเห็นแสงปรากฏเป็นวงกลมๆนะครับ ที่ดิน ถ้าดินไม่มี เราก็เอา